เชิญ สวัสดีครับน้องจ๊ะจ๋าครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ๊ะจ๋า ปลาทูในภาษาอังกฤษ คือปลาอะไร ก็ ทำไมหัวเราะขนาดนั้นทำไมหัวเราะขนาดนั้นครับ
รู้สึกโง่ๆไงไม่รู้
เพราะปากเราทุกคนมีแบคทีเรียต้นเหตุกลิ่นปาก
ต้องดาลี่ Double Action มีมิ้นท์สกัดเข้มข้น ช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และอีกสูตรดาลี่มัลติแคร์แปดพลังดูแลช่องปาก
มองหาคอลลาเจนที่ไม่ได้มีคอลลาเจนอย่างเดียว ต้องเนสเล่ใส่ Boost Up คอลลาเจนโปรตีนคอลลาเจน วิตามินซี เอสารอาหารรวม ยี่สิบ ชนิด พร้อมกันในหนึ่งแก้ว เนสเล่ใส่ Boost Up คอลลาเจน
Let Me In Beauty คุณค่าสารสกัดจากเซลล์โสมป่า ที่มีประสิทธิภาพมากกว่า ห้า เท่า กับผลลัพธ์ที่ผู้ใช้จริงยืนยัน เห็นผลภายใน สอง สัปดาห์ ผิวดูเรียบเนียนสม่ำเสมอและดูกระจ่างใส อ่อนเยาว์และดูกระชับ วิจัยและพัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญจากเกาหลี ใหม่ขนาดทดลอง เซรั่มโสมป่าและครีมโสมป่า วางจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
โบพบพลังถ่าน charcoal ใหม่ ล็อกกลิ่นวันนั้นมั่นใจได้เหมือน magic ใหม่โซฟี Charcoal Fresh ด้วยนวัตกรรมถ่าน Charcoal Fresh ซึมซับพร้อมล็อกกลิ่นมั่นใจ
อาจมั่นใจไม่มีกลิ่นโซฟี Charcoal Fresh
จุปะจุบสุขสนุกได้ทุกวัย
ไพรตาหมอจุฬาสูตรเอ็กซ์ตร้าและสูตรดั้งเดิม ครีมเทียมคอฟฟี่ดรีมมี่มันเข้มข้นถึงใจ
กลับมาสู่รายการของเรานะครับ เลขเข้าวิน คุณสุนารีนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ปราบคู่แข่งไปแล้วสองนะ
สองคนค่ะ
สองคนนะครับหนึ่ง